สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 26 มิถุนายน 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,174.79 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,178.20 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,171.02 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,172.83 อ่อนตัวลงมาเล็กน้อยประมาณ 1.97 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกขยับลงติดต่อกันเป็นวันที่ 5 ทำการ ขณะที่เทรดเดอร์รอฟังข่าวเรื่องการเจรจาของกรีซกับกลุ่มเจ้าหนี้ ทั้งนี้นักลงทุนกังวลแนวโน้มระยะยาวของราคาทองคำที่คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะยังคงมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรยังคงทรงตัวต่ำกว่าระดับ 300,000 ราย ซึ่งปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ตลาดทองคำไม่ตอบสนองในเชิงบวกหลังจากการเจรจาของกรีซครั้งล่าสุดประสบความล้มเหลวในการทำข้อตกลงระหว่างกัน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR สะสมทองคำเพิ่ม 6.858 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares สะสมโลหะเงินเพิ่ม 29.72 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 15.84 บวกขึ้นมา 0.09 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,890.36 จุด อ่อนตัวลง 75.71 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1204 อ่อนตัวลง 0.0001 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 95.19 อ่อนตัวลง 0.08 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบตามการเคลื่อนไหวของสกุลเงินยูโรขณะที่ตลาดจับตาการเจรจาหนี้กรีก ยูโรยังคงทรงตัวอยู่ในกรอบและมีการเคลื่อนไหวไม่มากนักในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ขณะที่การเจรจากรีกกับกลุ่มเจ้าหนี้ครั้งล่าสุดประสบความล้มเหลวในการทำข้อตกลง ทั้งนี้ยูโรเคลื่อนตัวในระดับ 1.1205 ถึงระดับ 1.1153 โดยยูโรมีการดิ่งลงมาแล้ว 1.3% จากช่วงต้นสัปดาห์นี้ ขณะที่ดอลลาร์อินเด็กซ์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินยังคงเคลื่อนตัวในกรอบระดับ 95.088 ถึงระดับ 95.514 ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงเล็กน้อย หุ้นเฮลท์แคร์บวกสวนตลาด ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวลงเล็กน้อยในวันพฤหัส แต่หุ้นกลุ่มเฮลท์แคร์ทะยานขึ้น หลังจากศาลสูงของสหรัฐตัดสินสนับสนุนเงินอุดหนุนทางด้านภาษี มีความสำคัญต่อการลงนามของประธานาธิบดีบารักโอบามา ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง 75.71 จุด หรือว่า 0.42% S&P 500 ปรับตัวลดลง 6.27 จุด หรือว่า 0.3% NASDAQ มีการปรับตัวลดลง 1.022 จุด หรือว่า 0.2% ปริมาณการซื้อขายราว 5.7 พันล้านหุ้น ต่ำกว่าระดับเฉลี่ยราว 6.1 พันล้านหุ้น ขณะที่ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เช้านี้ทรงตัวนักลงทุนรอสรุปผลการเจรจาหนี้กรีซพรุ่งนี้ ค่าเงินบาททรงตัวโดยนักลงทุนยังคงมุ่งไปที่การแก้ไขปัญหาหนี้กรีซที่จะมีการประชุมในช่วงสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ เพื่อที่จะดูว่ากรีซสามารถหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ได้หรือไม่ ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะแกว่งตัวในกรอบระดับ 33.75 ถึงระดับ 33.85 ขณะที่นักลงทุนต่างชาติวันนี้ขายสุทธิในตลาดหุ้นไทย 373.36 ล้านบาท ซื้อสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ 2.32 พันล้านบาท วันนี้ยังคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบเดิม เพื่อรอความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ในกรีซต่อไป สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,167 1,155 และ 1,150 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,178 1,193 และ 1,210 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แรงซื้อเข้ามาที่จะสามารถทำให้ราคามีการกลับตัวได้ เบื้องต้นประเมินแนวรับที่ระดับ 1,167 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่แนวต้านหากทะลุระดับ 1,178 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่ระดับ 1,193 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำการเข้าซื้ออาจจะต้องรอการตั้งฐานให้แข็งแกร่ง แต่หากรับความเสี่ยงได้ สามารถรอแรงขายแรงๆ ให้ราคามีการอ่อนตัวลงและเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้น ขณะที่การเปิดสถานะขายอาจจะรอพิจารณาในโซนระดับ 1,180 ถึง 1,190 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ